สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง ประจำเดือนนะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะ ก็ขึ้นถึงไพ่เจ็ดไม้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ คนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานจะได้งานนะ คนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะก้าวหน้ากับเรื่องของการทำงาน คนที่กำลังเรียนหรือกำลังศึกษาอยู่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการเรียนหรือแม้แต่กำลังขอทุนต่างๆนะ ก็จะมีข่าวดีค่ะ ไพ่ของการเดินทางการติดต่อหรือการไปฝึกฝนอบรมงานก็เข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะคะทำให้โอกาสกับเรื่องของการทำงานหรือการเรียนการศึกษาของคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ค่อนข้างดีมากๆในช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่อาจจะต้องระวังนะคะก็คือปัญหากับหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาการนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีปัญหากับคุณพ่อหรือญาติทางฝ่ายคุณพ่อด้วยนะ อันนี้ก็ให้ไประวังนะคะ แต่ก็มองว่าตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน ตำแหน่งลูกหลาน หรือว่าตำแหน่งของบริวารหรือญาติพี่น้องเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดี โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะ ก็ยังเข้ามาส่งเสริมกับเรื่องงานด้วยสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะนะคะ ถือว่าการเงินค่อนข้างดีมากๆ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของอ่าผู้ใหญ่หรือกับคุณพ่อบ้าง หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับตัวบ้านบ้าง แต่มองโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของรายได้การเงินที่เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักแท้นะหรือพบรักดีๆเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันมองว่ายังเป็นคู่ที่รักกัน แล้วก็ยังกลับมานะคะปรับกันได้หรือกลับมาคืนดีกันได้นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้จริงๆมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีมากๆค่ะ มองว่าสุขภาพร่างกายไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าเดือนนี้อาจจะได้ยินข่าวคนเจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะเป็นผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะ หรือแม้แต่คนที่เกิดปีมะเส็งเองเรื่องของการปวดศีรษะนะคะ อาจจะมีบ้างในช่วงนี้ แต่ถ้ามีปัญหาสุขภาพตรงส่วนนี้ไปปรึกษาคุณหมอนะหรือไปตรวจสุขภาพจะเจอคุณหมอที่เก่งมากๆนะคะ เข้ามาดูแลจนหายดีนะคะ สิ่งที่ควรที่จะทำมากๆในช่วงนี้คือเรื่องของการสร้างกุศลนะ ก็คือทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ซะก่อนนะคะ แล้วก็ออกไปทำบุญข้างนอกตามความเหมาะสมนะคะ จะทำให้กุศลตรงส่วนนี้เข้ามาส่งเสริมดวงชะตานะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งค่ะ คนที่เกิดปีมะเส็งวันอาทิตย์ส่งผลดีกับเรื่องงานโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเกิดขึ้น หรือแม้แต่คนที่กำลังเรียนอยู่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่กำลังสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็จะมีข่าวดี การเงินรายได้ดีนะ ส่วนเรื่องของความรักนะมีดวงนะพบรักต่างวัยหรือผู้ใหญ่สรรหาในเรื่องของความรักมาให้จะเจอคนที่ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีมากๆ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะคะ ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ เป็นเดือนที่ต้องขยันให้มากสร้างผลงานให้เยอะนะ คนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานนะคะ งานมารออยู่แล้ว หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำอยู่นะ ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็นอย่างดีเลย การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักก็จะเจอรักที่ดีเจอคู่ขยัน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารในช่วงนี้นะคะ มองว่าการทำงานนี้ยังมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้าง อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการยกย้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยกย้ายของตัวเอง หรือแม้แต่การยกย้ายหัวหน้าของตัวเองอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่ายังส่งผลในด้านดี สิ่งที่ต้องระวังอยู่ก็คือ อย่าไปมีปัญหากับหัวหน้า หรืออย่าไปมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาการ หรือแม้แต่ปัญหากับคุณพ่อเนี่ยนะคะ อาจจะเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่รายได้เข้ามาก็จริง แต่ค่าใช้จ่ายจะมาก ความรับผิดชอบจะเยอะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนี่แหละนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ มองว่าอาจจะพบรักนะคะต่างวัย พบรักกับคนต่างชาติ พบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายค่ะ แต่ความสัมพันธ์นะยังต้องใช้เวลานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องระวังการมีปากเสียงกันในช่วงนี้ คนที่เกิดวันอังคารเรื่องสุขภาพร่างกายต้องระวังความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้ใหญ่ภายในครอบครัว หรือแม้แต่นะคะในเรื่องของการปวดศีรษะจะค่อนข้างมาก คนที่เกิดวันอังคารถ้าเกิดว่า คุณพ่อไม่อยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีพี่ชายมีน้องชายก็ต้องระวังด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานค่ะ แล้วก็ยังเห็นชื่อบทให้การเดินทางนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวด้วยค่ะทำเรื่องของการทำงานส่งผลดีมากๆ การเงินก็รายได้ดีนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่เด่นมากเลย มีดวงที่จะพบรักแท้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่เป็นคู่กันค่ะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีส่งผลดีกับเรื่องงาน มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น หรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือแม้แต่ผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นความรักที่สดใสค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ งานยังมีความมั่นคงมากๆ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงินนะหรือว่าทำด้านแบบงานที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณต่างๆอะไรประมาณนี้ อันนี้มองว่าโดดเด่นเนี่ยแม้แต่คนที่ไม่ได้ทำงานด้านการเงินนะก็ถือว่าส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินถือว่ามีโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยนะคะ มองว่าสำหรับคนโสดมันเป็นไพ่คนโสดนะคะ ฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่มองว่าเป็นคู่ที่นะคะ ยังส่งเสริมกันกับเรื่องของการเงินอยู่ แต่เรื่องของความหึงหวงอาจจะมีมากนะ ฉันต้องปรับกันให้มาก คนที่เกิดในช่วงนะคะ วันเสาร์ถือว่าจะมีโอกาสเก่าๆกลับมา หรือแม้ว่าคนที่เป็นคนเก่าคนที่เคยคุ้นเคยเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาให้การสนับสนุนกันหรือธุรกิจการงานเนี่ยธุรกิจเก่าธุรกิจเดิมหรือการต่อยอดธุรกิจเดิมๆเนี่ยอาจจะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจด้านออนไลน์นะคะ ถ้าเป็นธุรกิจเก่าอยู่แล้ว หรือลูกค้าเก่าๆก็อาจจะเข้ามาติดต่อในเรื่องของการค้าการขายด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินก็มองว่ารายได้ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าจะกลับเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือนะคะวันพฤหัสบดีค่ะ วันจันทร์นะคะ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ และก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่างานยังต้องระวังปัญหากับผู้ใหญ่อยู่นะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบนะคะ หรือผู้ใหญ่อาจจะให้เราแก้ไขกับเรื่องของการทำงานบ้างในช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ย ไพ่แสงสุขก็ยังเตือนว่าต้องระวังปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินนะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพอาจจะเกิดขึ้นบ้างค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับไพ่จุดเทียนบอกว่าคนโสดนะ มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ พบรักแบบ ไม่คาดคิดนะนะคะ เป็นความรักที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น มันก็มีมีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักนะคะ ที่อาจจะต้องปรับกันนิดนึงนะ ความสัมพันธ์ที่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วอาจจะนะคะ ไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ หรือแม้แต่เรื่องของการทะเลาะวิวาทกันนะคะ หรือว่าการสร้างครอบครัวเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งกันด้วยในช่วงนี้ค่ะ คือบางครอบครัวเขามีความคิดที่จะตั้งครรภ์นะ แต่ในเรื่องของการตั้งครรภ์ในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่แผนระยะยาว หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์ที่เราต้องคุยกันทั้งสองฝ่าย ความพร้อมต่างๆนะ ก็ต้องมีการพร้อมทั้งสองฝ่ายด้วย จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ถือว่าสุขภาพร่างกายยังดีมากๆในช่วงนี้ค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ